คันนี้อีกแล้วอย่าดาบนะขอร้องอี
ตกใจหมดป๊อปปี้ไอ้ป๊อปขยะ
เอ็นแค
มือไอ้ยะ
อ้าวหวัดดี อ๋อ ไอ้เหี้ยอีเวนมึงกู กูกำลังดูไหมมันอยู่
มาไหม
โอเค สวัสดีทุกคนฮะ คลิปนี้ผมมา PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้ มันก็ชื่อว่า Roblox ในแบบของ Dandy World Halloween Event นะครับ อี พี แรกเลย ผมก็แอบไปเล่นมาแล้วล่ะ ผมได้น้องเจ้าตัวนี้ฮะ รีเบคก้า ใช่ รีเบคก้าครับ ตัวโครงกระดูก โอเค ในวันนี้ฮะผมไปเจอสักตัว ผมเจอประมาณสามตัวแหละ มีทั้งทั้ง Twisted Eclipse แล้วก็ Twisted Rebecca ไอ้ตัวนี้ common นะ ส่วน s เวสเจอ Twisted Sylvester ด้วย โอ้ยนี่จะเต็มอีกแล้วเนี่ย ไปะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมเป็นเป็นคุณพ่อดีกว่า Roger Rogering trinket ที่ผมใช้นั้นผมจะเอาเป็น นี่ดีกว่า Research Map ไป เฮ้ย เฮ้ย หนีไปไกลไหน วันนี้ นี่ น้องโก กอร์ดี้ ใช่ปะ
กอดกอดดี้นั่นแหละ
เออ กอร์ดี้ มาดูในร้านก่อน นี่ นี่
พูดชื่อไม่ถูก
นี่น้องน่ารักว่ะ น้องกอร์ดี้ สมซื้อไปแล้วตัวหนึ่งคือรีเบคก้าทุกคน ส่วนอีกตัวที่เหลือเดี๋ยวผมต้องมานี่ ตัวกอร์ดี้นี่ต้องไอ้นี่ครับทุกคน ต้องใช้ สองพันห้าร้อย น้ำหมึก สามพัน ฟักทอง แต่ก็ research ของมัน แต่ผมไม่เจอมันเลย skin ก็มีนะ มีแอสโท คอนนี่ คอสโม กิสเทน ขอไม่รวมพวกพวกจากอีเวนต์แล้วกัน เชลลี่ แล้วก็เป่าเป้า แต่ไอเป่าเป้านี่หนักสุดเลย พันสองร้อยน้ำหมึกกับพันสองร้อยฟักทอง
เออจริง
ส่วนกอซิปก็ปีแค่ตูน
ถ้าเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนต้องมาถึงสองพันยี่สิบหกใช่ไหมพร้อมกับอีสเตอร์อะแต่อีสเตอร์ต้องมาก่อนนะ
บูลินสกีคือใครวะ อ๋อ อ๋อ เกี่ยวกับคอนนี่ใช่ไหม โอเค ไป
จริงๆ ถ้าเรามี iPad เราจะเราจะวาดตัวนี้นะ ไอ้เจ้ากอดดี้อ่ะ
กอดดี้ อ่า น่ากลัวใช้ได้นะที่นี่ เรียบร้อย ได้ของมาตามที่ต้องการ แล้วก็ดู ดู ดูแถบหัวใจ แล้วก็ stamina กับเทปเนี่ย รู้สึกนี่จะมินิมอลขึ้นแฮะ แต่ก็ แต่ก็ใช้ได้ฮะ รอบนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ ชั้นหนึ่งแล้ว โอเค มีรีเสิร์ช โอ้ บาชา โอ้ คอนกับคอนนี่ ชั้นสามแล้ว
ฉันไม่กล้ารอเลยฉันเป็นน้ำตา
ดูดิลิสโอ้ สวัสดี
ค่ะ
บัชชาอีก
อุ้ยทุกคน
เชี่ยเอ้ยก็
อุ้ยอีเด็กขอเก็บ
โอเคเยี่ยม
แตก
ตามโอโอ
Surprise, motherfucker.
โอ้
Twenty-eight stab wounds.
หยาบ ตรงนั้นมีเครื่องนึงอยู่แต่พี่วอโดน
เออใช่ไวไวมาก
เชงเชอรี่ก็ดีแล้ว
บักสำรวยเป็น บักสำรวยขอขาย
สำรวยขอ สำรวยขอฝากชีวิตหน่อย
Bruh.
โอ้โหมีฟักทองเยอะจัง
ฟักทองโคตรเยอะโคตรเยอะทุน
แกมาอีกแล้วเหรอ
เด็กหมา อีกแล้วเหรอ
อุ้ยลูกเพลมาเหรอ
ใช่เฮ้ยไอ้ไอ้นี่แม่งเล็งเล็งที่พี่อีกโอ้ย โหมีสี่เครื่องตรงนี้เลย
จริงดิ
จริง
ตรงไหนอะ
ตรงใกล้กับ
โอ้ ย จะเยอะไปขนาดไหน อ่ะช่วยกันปั่น
ครับผมช่วยกันปั่นช่วยกันปั่น เอ้า
เอาไม่เป็นไรมันไปโดนกากบาท
อ๋อ
เก็บสปีดทันที
เหลือแค่พาแล้วนะ
โอเค
ระวังเด็กเด็กเปะระวังเด็กเปรตด้วย
เกือบไม่รอดแล้ว รัวรัวรัว โอเคแล้วโอ้ยมันมันสิมันมาติดเครื่องเครื่องที่เราปั่นแหละ
อืม
อย่าเพิ่งปั่นนะอย่าเพิ่งปั่นนะอย่าเพิ่งปั่นนะ ปั่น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  เออโอ้ยอยู่อยู่ตรงนู้นน่ะ
อืมโอ้โหแล้วเด็กหมานี่อีก เองลอกไปก่อนเลยเอ้ย ไอ้ไอ้ อู้ฉันห้า
ทำไมโซเวเตอร์ต้อง
เจอกับตัวอะไร
มีหัวใจ ว้าทำไมโซเวเตอร์ต้องมีหัวใจ สี่ดาว
ไม่รู้ริเบคก้า
รีเบคก้า
มึงอีกแล้วเหรอ
แก
มึงอีกแล้วเหรอไอ้บ๊อบสยามเฮ้ยไอ้เจ๊กไอ้เจ๊กว่ะ
พี่เกดเอาไปสิเรามีแล้ว
เฮ้ยไอ้เจ๊กว่ะเฮ้ยมีรูวิ่งไหมเนี่ยเฮ้ยที่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่อ่านี่ไง
Get over here!
ทำไมไม่บอกบอกนะว่าตรงนี้มีโรเจอร์
จะจะดูไงว่าพาวจะว่าโง่เปล่า
ไม่โง่นะ
ไวหาแปะแกดิ
รู้ไหมถ้าเราถ้าเราเจอ บัดดี้ขอขอใช้เหยื่อก่อนแล้วไม่อยากใช้ที่
อืมอ้าว
เรา
อ้า
เฮ้ยอย่าดักทางสิ เจอ
ว้า เอานี่ดีกว่า เราเอา
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อะ
ฮะ ช็อกโกแลตดูไง
ชั้นสิบโอมากอดครั้งแรกเลยที่เจอชั้นเนี้ยไฟดับ ใช่ปะ
ตรงนี้
โอ้แต่แต่ Jack O'Lantern มันไม่ดับนะ
ทำไม
มันเป็นแหล่งแหล่งสุ
เตี๋ยว
นั่น
ตกใจหมดนึก
อะไรวะฟัตเตอร์
ไอ้แกมาอีกแล้วเหรอ
ไอโซ
A few inches later.
โอ้มันก็ไม่
Surprise, motherfucker.
ดีอะเอ้ย
วายเป็นจำแก
ขอผิดเออ
เจอแล้วเร็วเลือกไหน
เสียตัวสิเออเออ
เอาไหมเร็วเลือกสิอ่ะ
เออ โย่ thanks bro
ตกใจหมดป๊อปปี้
ใช่เกมนี้หัวร้อนขั้นสุดเลย อะไรอีกบล็อกเทนนั่นแหละ น่าจะเพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นเราหรอก
อืมเกลียดพวก
อีกเชี่ยไป ถอยถอยอ่ะว้ายไอ้เหี้ยกูเหลือเหลือเลือดสุดท้าย
ขอร้องออกไปเถอะ
โอ้ my god ยังจะเห็นอีก
โอ้ยตาไม่น่าฉันจะหมดหมดแล้วจะบอกว่าหนาบานะ
สิงดิ
โอ้
<laughs>
ย
อะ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 
ได้หน่อยพอ
ไม่
แอ
ได้หมดแล
มองไม่เห็น
กูปโซเวสเตอร์ โอ้โห จบ ผมไม่อยากเอ็นแค
พิษมือเอ้ย
อ้าวหวัดดี
Shut your bitch ass up!
อ๋อ ไอ้เหี้ย อีเวนเมื่อกู กูกำลังดูไหมมันอยู่
เมื่อกี้
อยากลอง
เมื่อกี้ของของ
โอ้ยเฉียดไปเฉียดไปนิดเดียว
พี่พอคือของกอนนี่มันมันทำมันทำตกใจหมดไอ้กอนนี่มันอะไร
เฉียดไปนิดเดียว โกงชิป แต่ attention span ของมันมันยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีก เกือบ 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 เกือบไม่ละอีชัวร์นั่นไง กูจะบ้าตายบายนี่ โอเค นึกแล้ว ใคร ใครคือต้นเหตุ นั่น รู้แล้วต้นเหตุมาจากใคร ลูอี้แล้วหนึ่ง อืม โอเค โอเค แต่ชั้นนี้ก็น่าจะผ่านง่ายแหละมั้ง พี่ว่า ตกใจหมด แล้วโดนดักอีก อื้อหือ ยังอีก นั่น กูว่าละ กูว่าละ
ไว้ตาย